อ่า สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล นะครับ กะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเด้ออ่า เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเขาเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้มาบอกวิธีปั่นอีกคือเก่าครับมีอีกแบบหนึ่งครับก็คือ ลักษณะหน้างานผมมันหญ้าหลายพี่น้องเห็นบ่ นี่หญ้าครับ อ่า แล้ววันนี้ผมปั่นขวางครับนี่ งานหน้างานยาวครับนี่ นี่คือปั่นปั้นขวางของผมเนาะรอบแรก อ่ารอบแรกผมปั้นเสร็จแล้วละผมลงมาถ่ายคลิปให้พ่อขึ้นให้ นี่ก็คือปั้นขวางเขาปั้นพ่อหยาบๆไว้ครับพี่น้องอ่า ผมมาแลนเกียร์สองห้าร้อยสี่สิบเนาะรอบโรตารี่อ่า นี่ครับก็คือปั้นหยาบๆไว้อย่างซี่ครับปั้นขวาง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 ยาวมาเลยครับ บ่เน้นว่าสิเอาหน้าใดเขาเนาะพี่น้องเป็นขวางกระสร้างมัน เพราะว่า รอบแรกครับอืม นี่คือรอบแรก อ่า มานี่คือจบที่ปั้นขวางครับก็คือ ลักษณะนี้เขาปั้นขวางครับขวางขวางขวางมาเรื่อยๆครับหมุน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 เป็นเกลียวมาเรื่อยๆครับ นี่ครับมันสิได้ประมาณนี้ครับนี่รอบแรก รอบสองมานี่นี่ รอบสองผมว่าคือเก่าครับพี่น้องเอาไส้เขาก้อนรอบแรก อ่าเอาไส้เขาจะรอบกันนะครับเพราะว่าเวลาเขาเก็บมุมเนาะ คันเอาไส้เขาทางนี้ไปปุ๊บมันสิเก็บมุมด้านนี้ให้ครับอ่าเพราะบัดนี้เขาสิเก็บมุม บัดสุดท้ายก็คือเขาสิเอาทั้ง เออเขาตอนตอนนี้เขาเอาขวาเขาผมว่าผิดขออภัยหลายๆครับ เออ ทั้งนี้ตอนนี้เอาขวาเขา ฟังทีบ่มีโซ่เนาะขายเป็นลอตเตอรี่ ของตาสร้าง เข้าไปก่อนอ้อมไปก่อนครับพี่น้อง ก็คือบัตรสุดท้ายก็คือ มันสิเอาฟังโซ่เขาครับก็คือเขาเขาจะวนจากกลางครับอ่าเดี๋ยวพ่อเห็นให้มึงครับพ่อกำลังปั้นให้มึงครับอ่าตัวอย่าง เนี่ยครับลักษณะหน้างานครับ หญ้าครับ คติประจำใจครับพี่น้องขาดทุนบ่ว่าครับเสียหน้าบ่ได้ครับ <laughs> ฟังนั้นเมื่อเช้านี้ อ่างานนะครับงานที่สองนะ ผมผมเพิ่งปั่นมา รอบแรกผมปั่นลายยาวก่อน อ่ารอบสองผมก็มาปั่นลายขวางครับอ่า พอปั่นลายขวาง ปุ๊บก็ แล่นรอบลายยาวอีกสองรอบครับมุมกันแท้ครับคือเก็บมุมครับ นี่ครับ หญ้าครับหญ้าหญ้าหลายก็นี่ครับเนี่ยงานงานที่กำลังปั่นอยู่นี่หญ้าอันนี้ยังว่าหน่อยครับแต่มันดินจะซุ่มอยู่ครับ ถ้าปั่นรอบเดียวได้ก็ได้อยู่ครับพูดถึงแต่ น่าเกลียดครับ อืม ส่วนมากรอบเดียวที่ผมปั่นก็คือส่วนมากสิเป็นดินไถไม้ครับพี่น้องอ่า ไถไม้ตีแล้วตีแล้วมันสิสิบ่เห็นหญ้าอ่า นี่ขนาดปั้นหยาบๆไว้ยังเห็นหญ้าเนาะพี่น้องอ่า ยังเห็นหญ้าอยู่ครับ ถ้าเก็บรอบสองแล้วมึงครับพี่น้องมันสิเป็นลักษณะใด อ่าตอนนี้พ่อกำลัง เข้ามุมซ้ายอยู่ครับ มุมขวาครับขออภัยพวกเว้าผิด นี่ครับเออ ขนาดดินซุ่มๆเนี่ยครับปกติเขาเจ้ากับปั้นรอบเดียวแหละครับแต่ หญ้าครับ คือหญ้าหญ้านี่เขาว่าท่านได้เกิดนี่หญ้ามันเกิดก่อนแล้วพี่น้องเออ แล้ว จังว่าล่ะครับเฮ็ดงานครับเขาเฮ็ดงานเอาเงินครับ นี่ครับก็คือผมสิเอาให้เอาขวาเขาก่อนครับอ่าเขาก็เก็บพอหยาบๆไปครับตีนกระแทกเอาว่าเป็นหยังครับเพราะว่า บาดเก็บบาดสุดท้ายคือเขาสิเอาฟังที่มีโซ่อะครับเขา อ่ามันสิได้กาได้พอดีพี่น้อง แล้วมันก็สิเก็บไปหมดเลยครับเนียนเลยครับอ่านี่ครับ คือเขาเก็บมุมฟังทางนี้ครับอ่า ข้อดีของ รุ่น M ก็คือผมว่ามันดีหม่องหม่องโรตารี่มันบ่หยุดตอนเขาเหยียบคลัตช์นะครับ อ่า เขาสามารถเลียคลัตช์ออกได้ครับ แต่เป็นรุ่น L นี่ รุ่น L ผมสิเฮ็ดจังซี่เนาะพี่น้องคันเก่าผมเป็น L สี่สิบเจ็ด รุ่น L ผมสิพอเข้ามุมปุ๊บ รุ่น L เนาะพี่น้อง ผมสิปกติผมสิปั่นเกียร์สอง รุ่น L อันนี้ก็เกียร์สองนะพี่น้องรอบสองนี่เขาแล่นหยาบๆไปเลยครับเนี่ยแล่นปัดไปนี่คือเนียนเลยครับพี่น้องอ่า รุ่น L ว่าเรื่องรุ่น L เออผู้ลางคนกะ เหยียบคลัตช์แล้วมันก็หยุดเนาะพี่น้องเนาะเออผู้ลางคนกะเฮ็ดบ่คือกันเนาะ ลักษณะผมก็คือขันอยู่เกียร์สองอยู่นี่ผมสิผมสิใส่ ใส่ โลไฮว่าง่ายๆคือเต่ากระต่ายเออ ถ้ารุ่น L พอถอยไปหามุมปุ๊บผมจะใส่ จากกระต่ายมาเป็นเต่าครับในการออกตัวเออ แล้วก็มันสิซ่าเราสามารถปั้นมุมให้เนียนได้ครับอ่า พอออกได้ประมาณจักว้าสองว้าก็คือ เปลี่ยนเป็นกระต่ายคือเก่าครับเออ แม่นครับคือการเก็บมุมครับของผมครับสำหรับรุ่นเดียวเนาะ นี่ครับกำลังปั้นใจกลางครับ ลักษณะคือปั้นขวางเนี่ยครับเห็นห้อยไว้ก็สร้างนั้นครับเพราะว่าเขาจังไหนเขากับปั้นรอบสองอยู่แล้วไหมครับพี่น้อง คือรอบแรกเขาปั้นขวางไว้ก่อนครับเนี่ย ลักษณะหน้างานอย่างๆเสียเนี่ยรับรองครับปั้น ขันเขาปั้นลายยาวน้ำกันเลยนี่ มันสิเป็นคล้องครับเออมันสิเก็บคล้องบ่ได้เนียนครับ อืมแต่ขันเขาปั้นขวางแล้วมาปั้นลายยาวนี่ จังไดก็งามครับพี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นไปถ่าย ทางเทิงให้มึงครับ นี่ครับก็คือ เกียร์สองเขาก็เรียนมันสิเฮ็ดยากแน่ถ้าตอนตอนเขาปั้นขวางครับมันก็ <laughs> คือว่าเนาะพี่น้องปั้นขวางขี่ไถ ปั้นขวางอันนั้นเนาะ นี่ครับ นี่ครับก็คือเก็บออกไปจนมาแล่นจนรอบเลยครับรอบสุดท้ายครับ มันสิพี่น้องลองมึงเด้อจากเคยปั่นรอบเดียว มีเฟียงมีอย่างไรก็สร้างครับพี่น้องปั่นแล้วแล้ว มันก็หายเองครับ ฝั่งนี้มีรุ่น L ครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ครับ เออห้าศูนย์หนึ่งแปดครับขอไปบอกผิด ใครเจ้าไถหุดครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปดปั่นกันแท้น้ำครับพี่น้อง เนี่ยครับทาลักษณะหญ้าไว้หลายๆแบบนี้ครับเนี่ยขนาดเขาเจ้าเผาหลดได้ครับหญ้าไว้ ขึ้นมาเอาพี่น้อง <laughs> ต้นยูคาครับหน้าตรงนี้ก็ อยากเป็นเอียดแน่น้อยหนึ่งครับ นี่ครับ ดินซุ่มๆนี่ก็คือ นี่ นี่รอบสองครับพี่น้อง มันจะเนียนไปเลยครับ จากหญ้าหลายๆได้พี่น้อง รอบแรกอะ ถ้าผู้มาง่ายก็อาจจะเอารอบเดียวก็จบครับแต่ คือผมว่าครับคติประจำใจ ขาดทุนบ่ว่าเสียหน้าบ่ได้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดเฮาต้องเฮ็ดให้ดีครับ เฮ็ดบ่ดีบ่ต้องเฮ็ดดีกว่าครับเสียงานเสียเวลาเสีย ได้ปีเดียวครับพี่น้องเว้าซื่อๆซะคันเฮ็ดบ่ดีได้ปีเดียวครับ แต่กะ แถวบ้านผมกะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ผมบอกตรงๆเด้อพี่น้องเหลือเครื่องต่อเครื่องครับ ก็คือ บ้านผมมันถูกว่าไงซะน้ำมันกินไปเครื่องนึงครับกันลักษณะนี้แบบผมเฮ็ดนี่ เออ ถ้าเฮ็ดแบบมาง่ายนี่ก็ น้ำมันส่วนหนึ่งได้กำไรสามส่วนครับอ่า แต่อันนี้ เครื่องต่อเครื่องครับอืมนี่ครับ คือวิธีการเฮ็ดครับอ่า แล้ว มันได้ไว้ก็รุ่นแอลอยู่ครับเพราะว่าโรตารี่เขากว้างครับ กะ เนื้อที่นี่สามงานครับหนึ่งสองสามครับสิบไร่ครับ ตอนนี้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งครับผมเฮ็ด เฮ็ดงานนั่นประมาณครึ่งชั่วโมงครับลงมา งานนี่ก็ จากครึ่งชั่วโมงแหละครับประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละครับชั่วโมงยี่สิบนาทีประมาณนี้แหละครับบ่เกินนี้ครับ สองงานนี่ครับกายครึ่งทงแล้วครับหน้าสิบไร่ครับหน้าทงนี้ ก็เหลืออยู่ประมาณจัก สามไร่ครับเมื่อข้างบน สามไร่กว่าประมาณนี้ครับ เนี่ยครับมัน ดูดีว่าพี่น้องอ่าผมเว้าเรื่องเป็นหญ้า กันกรณีอย่างซี่ก็คือส่วนมากเขาเจ้าสิไถไม้ครับ ถ้าเป็นดินแข็งนี่ผมแนะนำให้ไถไม้ดีกว่าครับ เพราะว่าถึงเฮาปั่นสองรอบเฮาก็ได้ค่าปั่นเท่าเก่าทอเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็พูดถึงว่ามันมันบ่มีเวลาครับเพราะว่างานก็ งานก็พอได้เฮ็ดอยู่ครับพี่น้องเออ มีหม่องได้เฮ็ดเรื่อยๆอยู่ครับเพิ่นก็ให้เฮ็ดอยู่ครับ ปากต่อปากเองพี่น้องเฮาเฮ็ดดีไว้ก็มีปากต่อปากไว้ดีครับจากคนสั่งเฮาก็สิเซาสั่งเฮาไปก็อาจจะมีเป็นไปได้ครับอืมผมบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดครับมีหน้าที่เฮ็ดอย่างเดียวครับผมดีบ่ดีเมืองที่ผลงานครับบ่ได้เมืองที่ขี้ปากคนเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเว้าดีก็ได้ดีครับเว้าบ่ดีก็กรรมตามสนองเองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> งดดราม่าเด้อครับก็คือมันบ่แม่นสูตรครับเอ่อผมบอกจากปากผมเลยคือนี่บ่แม่นสูตรแต่เป็นวิธีที่ผมเฮ็ดเอ่อที่มาแบ่งปันพี่น้องให้เบิ่งครับคันสมมุติว่างานนางานยาวจังซี่เนาะพี่น้องคันเฮาสิแล่นลายยาวจังซี่รอบแรกรอบสองเฮามาแล่นลายยาวอีกจังซี่มันสิผมว่ามัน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 ก็ซ้ำตีฮอยเก่าแหมพี่น้องมองเป็นหลุมเป็นหยังจังซี่มันก็บ่กวาดลงให้แหมครับอืมมันเป็นร่องอยู่ก็เป็นร่องอยู่คือเก่าสมมุติจังจังงานนั้นผมไถเปิดเนาะมีร่องกลางครับงานแรกเปิดมีร่องกลางทีแรกผมว่าสิแล่นแล่นแล่นรอบแรกผมแล่นลายยาวเนาะงานที่สองเอองานแรกแล่นลายยาวเลยมื้อนี้รอบที่สองผมว่าสิแล่นลายยาวอีกแล่นมันก็บ่ถมร่องครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นแล่นลายตัดครับอ่าแล่นลายตัดจนว่ารอบครับจนสุดครับสุดปุ๊บเก็บหัวงานก็คือผมแล่นอีกแล่นลายยาวอีกสองรอบข้างกันแท้ครับอ่ามันก็สิกลายเป็นเก็บหัวงานเป็นงามไปเลยครับพี่น้องนี่ครับลักษณะงานกะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานให้น้องให้นุ่งเป็นกำลังใจในการเฮ็ดงานเฮ็ดคลิปต่อไปครับมีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับติดต่อถามสอบถามกะเอ่ออยากคิดว่าอยากจะออกรถรุ่นนี้มันดีบ่จังไดเอ่ออยู่ใกล้เคียงครับมีเวลามาเยี่ยมมายามมาหากันได้พี่น้องเอ่อมาเยี่ยมมายามมาทดลองขับได้ครับทดลองใส่งานจริงได้ครับเพราะว่าก่อนที่ตัดสินใจออกรถแต่ละเที่ยนี่ก็มันมันออกง่ายอยู่พี่น้องเว้าพื้นออกนี่ออกง่ายง่ายแต่คือเฮาสิสามารถส่งงวดมันได้บ่นี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ของมันเออฐานงานเฮาเป็นจังไดหน้างานเฮาเป็นจังไดเอ่อคันเว้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะเอ่อทางอุบลทางหยังเพิ่นก็คอมเมนต์มาเนาะแต่คลิปก่อนๆเพิ่นก็บอกมาว่าเขาเจ้าได้สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบทั้งไถทั้งปั่นนี่ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับห้าร้อยห้าสิบบ้านผมนี่มันเฮ็ดจังซี่ก็ได้ไถสองร้อยปั่นสองร้อยคือเก่าครับแล้วกรณีมีนายหน้าเดี๋ยวนี้มีครับอยู่อยู่แถวนี้มีอยู่เจ้าหนึ่ง อ่า อาชีพนี้ผมเว้าตรงๆซะมัน มันก็ดีสำหรับบางคนดอก บางคนที่ ฐานงานบ่มีอยากมีงานมีหยังจังซี่แต่พูดถึงมันบ่คุ้มดอกผมว่า จังบ้านผมเนี่ยแต่คัน จังบ้านพี่น้องไร่ละสามร้อย สี่ร้อยจังซี่เออก็ยังพอทนอยู่ครับ จังบ้านผมเดี๋ยวนี้รถ รถหมู่บ้านผมเดี๋ยวนี้ เกือบยี่สิบคันแล้วครับ อ่า แล้วบัดนี้ยังมีนายหน้าตัดหน้าตัดหลังเลยพี่น้อง เจ้าของนาบอก มาบอกเขายามมื้อเช้าเขานัดเจ้าของนาช่วงบ่ายเขาสิไปไถให้ ตกบ่ายมา นายหน้า เอารถคันอื่นไปไถ เอาไปตัดหน้าเอาไปลงไถเลยบ่บอกเขาเอา แล้วเขาบ่เขาบ่ได้ใส่นายหน้าเขาใส่ พี่น้องเว้ากันอืม กะมันกะ น่าเกลียดพี่น้องเออ เขาสิไปเฮ็ดเพราะแล่นมาฮอดอิหยังรถคันอื่นลงก่อนเฮาล่ะ มันแม่นอยู่บ่เออพี่น้องคิดมั่งเอา ถ้าแม่นผู้ลางคนถือสานี่ผมบอกตรงๆเลยนะเขาน้ำตีปากแล้วผมบอกซื่อซะ <laughs> อันนี้ผมก็เออครับเพิ่นเฮ็ดก็ปล่อยเพิ่นเฮ็ดไปผมก็บ่ได้ ว่าครับ ก็คือหน้างานผมก็คือคันเจ้าของนาบ่บอกลงผมบ่เฮ็ดครับ เออ เพิ่นไปบอกเพิ่นไปกล่าวขนาดเพิ่นไปบอกผมอยู่กับเฮียนแท้ๆผมสิมาลง มี นายหน้าเอารถคันอื่นไปลงเนาะเอาซั่นดอก ส่วนมากเจ้าของรถก็อาจจะบ่รู้หรอกครับว่าเขาเว้ากันจังไดนายหน้าคนนี้อยากจะสวดลวดแหน่จังหน่อยอยู่ <laughs> โอ้ซื่อๆซะ เออ กะแล้วแต่เพิ่นครับผู้ใดเฮ็ดจังไดก็ได้จังซั่นล่ะพี่น้อง กรรมตามสนองเองครับ ผมก็ อยากให้พี่ให้น้องได้ เฮ็ดได้หยังกะ ส่วนมากที่ก็ที่เฮ็ดอยู่นี่ก็มีแต่ลูกค้าเดิมๆเนาะพี่น้อง ลูกค้าเก่าๆเฮา เนี่ยครับ รอบสอง ที่ปั้นนี่ ผมสิถ่ายให้จนจบเลยเนาะพี่น้อง รอบสองที่ปั้นนี่ก็คือ ประมาณจักสิบห้านาทีได้อยู่ดอกมั้งครับเออบ่แม่นตัวละอันนี้สิบห้านาทีแล้ว เหลืออยู่ประมาณ สามสี่ รอบครับ เนี่ยครับ กะเนียนเลยครับงามเลยครับเนี่ย เมืองจังไดก็งามครับพี่น้อง <laughs> เออ รอบแรกจะช้านิดนึงครับเพราะว่า มันขอก <laughs> เขาไถตัดขวางขี่ไถเนาะพี่น้องหัวซักหัวขวมไปเนี่ยก็คอยเฮ็ดเอาแต่รอบสองเนี่ยมันก็ได้ไว้ครับเนี่ยครับ เขากินเต็มหน้าลอตเตอรี่เลยครับ ส่วนมากผมจะกินเต็มหน้าลอตเตอรี่เลยพี่น้อง เออมันจะได้งานไว้กว่าครับ ให้เปรียบเทียบกับเขาเจ้าแล่นรอบเดียวกะรอบเดียวกับประหยัดก็จริงครับแต่ผลออกมามันติดต่างกันครับกรณีไถหุดแบบมีเฟียงอืม ไถหุดแบบมีเฟียงนี่เฟียงสิเป็นกองคุยุคีคุยุกีไว้เลยพี่น้องแต่คันแล่นรอบสองปุ๊บนี่เฟียงกระจายออกมุนไปเลยครับ เออ อัตราการเกิดนี่ปั้นสองรอบเกิดดีก็ปั้นรอบเดียวครับพี่น้อง ก็ แล้วแต่หน้างานครับหน้างานแบบแข็งปกเลยกะ มันก็บ่คุ้มเฮาครับพี่น้องเฮาก็เฮ็ดได้เฉพาะเฮ็ดอ่า ถ้าลักษณะนี้ถ้าแข็งแบบบ่มีบ่มีหญ้านี่โอเคครับเป็นก้อนบ่เป็นหยังพี่น้องก็คือ ก็คือให้มัน มันสิฝนตกปุ๊บมันก็สิ ไหลลงเองครับเดี๋ยวก็มีดินลงไปกลบเองครับ แต่ขันหน้างานแบบมีหญ้านี่ก็คือสำคัญเขาเจ้าเมืองตรงหญ้าครับพี่น้อง แม่นตีบ่แตก แต่หญ้าบ่มีเอ้ยอันนั้นก็ยังงามครับแต่คันตีจนจังดินทรายสิตีแตกก็จริงอยู่ครับแต่หญ้าคุยุขี้ยิอยู่โอ้นี่น่าเกลียดครับ ฝากมือใหม่ด้วยครับแต่มืออาชีพเขาเจ้าก็โอ้ยยางลงไปนี่เป็นผงเลยครับ <laughs> หาคนก็สามรอบก็มีครับแล้วแต่ครับ <laughs> โอ้ตรงๆซะแหงไก่หนทางแหงแหงใต้แหงใต้ยำจนมุนครับพี่น้อง <laughs> กะมาตรฐานใหญ่โตครับแม่นนาอยู่ข้างในปานใดกะ แม่นคนบ่กายทางบ่เห็นกะ มีคนเห็นคือเก่าครับเจ้าของนาเขาก็ไปเลาะนาเลาะหยังเขาก็มึงคือเก่าเนาะพี่น้อง กะ แบ่งปันความรู้ครับพี่น้อง บอกกล่าวกันพอได้ มีความรู้ความ สำหรับมือใหม่บัดสิอาจอาจจะคิดเอาตาว่า มันจะคุ้มบ่คุ้มแค่นั้นไหมครับเออเฮาก็เมือง เกี่ยวข้าวคือกันครับพี่น้อง เหลือห่วงสองห่วงอยู่ข้างกันแท้พอเฮาเก็บได้เฮาก็แวะเก็บ นี่แหละครับเขาก็ที่เมืองหม่องนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ สูตรไผสูตรมันครับ <laughs> แต่วิธีของผมเฮ็ดก็คือแบบนี้ครับ เออ เหลือสุดท้ายสุดท้ายเฮาก็แทงมุมเอาครับ จังหวะตีโค้งเฮาก็เหลือประมาณ สองสาม รอบเฮาก็ โยกคือยังเฮาไถ แหละครับพี่น้อง ไถปัดไถขวางไปเก็บไป มันก็สิเนียนมันก็สิงามไปเองครับพี่น้อง ถ้าเฮ็ดสองรอบได้นี่ ก็ยังดีครับ อ่าโอเคเนาะพี่น้องเข้าใจกันเนาะนี่ก็คือเก็บมุมไป มันสิยาวโพดคลิปนี่ กะ สุดท้ายก็คือเนี่ยครับบัดมาเข้ามุมสุดท้าย ก็มาเข้าหันหน้าไปยังซี่แหละครับลักษณะนี้ล่ะ อ่ากะเป็นทำการเป็นจบครับก็คือฝากอีก เก็บมุมเก็บขางกันแท้ ตอนนี้พ่อแลนเกียร์สองอยู่ ก็คือเก็บมุมเขาใส่เกียร์หนึ่งแลนครับให้ดินมันไหลลงร่องครับ มันไถไว้ลึกปานใดก็ ไหลลงอยู่ครับอืม มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคคนไถไว้เนาะส่วนมากผมก็บ่ค่อย ผู้ลางคนนี่แทบขี่ไถแทบสิบ่พลิกครับตรงข้างกันแท้นี่ ผมว่ามันหางเทียมันก็ มันเวลาปั่นมันก็ปั่นง่ายก็จริงอยู่ครับแต่มันหางเทียหญ้ามันบ่ถมหญ้าบ่ตายบ่หยังจังซี่แหมครับ เออ ก็คือส่วนมากผมก็แล่นปกติเนี่ยครับสาดออกไปเนี่ยก็สร้างมันครับ เวลาปีหน้าเขาก็ไถเข้าไถเปิดมันก็ปกไปตีนกันแท้เองครับ ว่าแต่เขาปั่นให้มันเข้าถมร่องกันแท้ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สุขสำบายดีทุกคนนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนวนะครับนี่ครับคือการเก็บมุมสุดท้าย ครับเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับกดติดตาม ให้แน่ กะ สุขสำบายดีครับสวัสดีครับ